การอภัยเป็นของยาก เพราะคนส่วนใหญ่โดดข้ามขั้น จะเอาก้าวเดียวพรวดพราดถึงขั้น10ทุกอย่างจะง่ายขึ้น ถ้าค่อยๆเริ่มจากบันไดขั้นแรก เลิกจ้องจับผิดจนกว่าเขาจะผิดจริง ทำได้แล้วขยับขึ้นบันไดขั้นที่2ฝึกไม่ถือสาหาความเรื่องเล็กเรื่องน้อย ทำได้แล้วค่อยขึ้นบันไดขั้นที่3เมื่อใครผิดเรื่องหนักๆให้ติเตียนกันเบาๆ ทำได้แล้วค่อยขึ้นบันไดขั้นที่4ถ้าใครผิดซ้ำซากจนต้องลงโทษ ก็ลงโทษตามกติกา ไม่ใช่ลงโทษตามอำเภอใจ เมื่อทำความเข้าใจให้ถูก จนไม่เกิดความรู้สึกขัดแย้ง คุณจะเห็นว่า อภัยแบบพุทธนั้น อภัยเพื่อให้หายโกรธหายเกลียด อภัยเพื่อแก้อาการผูกใจ ไม่ใช่อภัยเพื่อปล่อยเลยตามเลย ใครอยากทำอะไรก็ตามสบายเขา เมื่อเลิกโกรธ เลิกเกลียด คุณจะพบวิธีทำโทษที่นุ่มนวล แต่กระตุ้นคนผิดให้สำนึกได้ ไม่ใช่เห็นแต่วิธีลงโทษคนผิดให้สาสม แล้วกระตุ้นให้เกิดความแค้นเคืองกัน ภรรยาบางคนทำโทษสามีเจ้าชู้ด้วยน้ำเย็น กิริยาอ่อนโยน และประกายตารู้ทัน เท่านี้จิตสำนึกของคนผิด ก็เล่นงานตัวเขาเอง ทำให้ตัวเขาเองเกรงใจ ไม่นึกเจ้าชู้อีก พ่อแม่บางคนก่อนทำโทษลูกด้วยการลงไม้เรียวแรง อธิบายให้ลูกเข้าใจว่าทำไมถึงต้องตี พูดจนลูกเชื่อว่าผีเด็กเข้า ต้องเอาไม้เรียวไล่ ตีเสร็จก็โอบกอดให้ลูกรู้สึกถึงความรักความห่วง ไม่มีแม้แต่ไอน้ำโหเดือดให้ลูกสัมผัสรู้สึก ลูกจะเข็ดและเกิดความยำเกรง ไม่ปล่อยให้อารมณ์ดิบทะลักล้นอีก ขณะเดียวกันก็เคารพรัก พอรู้สึกว่าพ่อแม่ช่วยไล่ผีบ้าออกจากตัวได้ การอภัยไม่ใช่เรื่องล้าสมัย แต่การอภัยไม่เป็น ทำให้เราเห็นไฟไหม้บ้าน ไฟไหม้เมือง มาทุกยุคทุกสมัย ดังตฤณ กุมภาพันธ์ 58